สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่องหนุกหนาน Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็นำ FC มาดูต้นไผ่ก่อนนะคะพ่อคะต้นไผ่ต้นไหนที่ต้นใดที่พ่อจะ นำไปทำตะกร้าต้นไหน
ต้นมอน
เราดูสีอะไรพ่อสีมันจะเป็นยังไง
สีดำดำ
สีมันจะดำๆใช่ไหม ที่จะไปสานได้ต้องสีดำๆถ้าต้นอ่อนมันเป็นไงนะพ่อถ้าต้นอ่อนเป็นไง
อ่อนหมดเจาะ
ต้นอ่อนมอดเจาะมันจะใช้ไม่ได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นไผ่เหมือนกันใช่ไหมที่พ่อจะนำไปสานนะคะ
อภัยกัน
ตอนนี้เราจะสาธิตการสานให้ดูค่ะพ่อนั่งลงเลยค่ะ พ่อนั่งสานเลยค่ะ โอเคนะคะ พ่อสานต่อเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาถ่ายทำที่ ต้นไผ่เลยนะคะบรรยากาศดีๆที่นาของเรานะคะวันนี้เรามาที่นา นะคะ บรรยากาศก็ดีมากเลยนะคะเป็นไร่นาสวนผสมนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแปลงนาข้าว ค่ะที่คุณครูคำพันธ์ตุลากันถ่ายให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคุณพ่อคุณครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ ปีนี้ท่านอายุ86ปีนะคะ วันนี้จะมาสานตะกร้าที่ใต้ร่มไผ่นะคะใต้ร่มไผ่ ตะกร้าที่ ท่านตั้งไว้นี้นะคะก็จะมีอันนี้คือเสร็จแล้วนะคะสานเสร็จเรียบร้อยแล้ว สองใบนี้สานเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยวก็จะทำรวงเราจะทำจาก ก้านตาลนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะ พ่อก็นำตอกมาด้วย เพื่อที่จะมาสานนะก็จะสานลูกใบนี้ก่อน นะคะพ่อจะสานใบนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการสาน ตะกร้านะคะเปลี่ยนบรรยากาศนะคะวันนี้ เป็นวิธีการทำตอกให้มีความพร้อมที่จะสานนะคะ คุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะคุณพ่อครูคำพันธ์ตุลากัน ท่านมีอายุ86ปีแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการสานนะคะ สานตะกร้า ใต้ร่มไผ่ นะบรรยากาศดีนะคะ บรรยากาศจะดีมากเลยนะคะ เป็นอาชีพที่ ท่านชอบมากนะคะ ท่านชอบมาก ชอบแล้วก็มีความสุขนะคะ มีความสุขไม่มีวันใดเลยที่คุณพ่อ จะขี้เกียจนะคะมีความขยัน หมั่นเพียรวิริยะอุตสาหะ มีความอดทนนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคุณครูคำพันธ์ตุลากันนะคะ คุณพ่อที่เคารพ คุณพ่องามชมชื่นนะคะ คุณพ่อครูคำพันธ์ตุลากัน นะเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องของความ วิริยะอุตสาหะนะคะ ทำงานด้วยความตั้งใจ มุ่งมั่นในการทำงานทำงานให้สำเร็จนะคะ ทุกอย่างเป้าหมายของเราก็คือทำให้สำเร็จ เหมือนคุณพ่อที่กำลังสานตะกร้าเหมือนกันนะคะ ท่านสานได้ วันละ
ตัวคุณแหลมขึ้น
หนึ่งใบ วันละหนึ่งใบ
เปลี่ยนเครื่องใหม่กัน
วันละหนึ่งใบนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่ สวยงามนะคะ สวยงามมากเลย นะคะ อันนี้เป็นผลผลิตของคุณพ่อนะคะ ที่สาน ใบกำลังสวยงามเลยนะคะ น่ารัก เดี๋ยวขึ้นตรง นำ อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะคะ ยังไม่มีรวง ขึ้นมาหน้าที่จับ คุณพ่อก็จะใช้ก้านตาล นะคะ ก็จะมี
ของดี
ค่ะ นะคะ ตอนนี้คุณพ่อกดเพื่อที่จะให้มันแน่นนะคะ เพื่อที่ให้ตอกมัน ตอกแน่น ตอกแน่นตะกร้าเราก็จะคงทนแข็งแรงเหมือนกันนะคะ ตอกแน่นตะกร้าก็แข็งแรง ใต้ต้นไผ่เลยนะคะ วันนี้ ใต้ต้นไผ่ใต้กอไผ่ ที่บรรยากาศสวยงาม ต้องกดมันลงด้วยใช่ไหมพ่อ
อืม
กดให้มันขึ้นรูปใช่ไหมคะ
กดมันเขา
อ๋อกดให้มันเข้าให้มันแน่น
เส้นมันก็จิบานปางงางออก
แล้วก็ถ้าเราไม่กดลงเนี่ยตะกร้ามันจะบาน
อืม
ปากไม่สวยใช่ไหมพ่อ
อืม
เราสานไปด้วยแล้วก็กดลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้มันได้รูปร่างที่สวยงาม นะได้รูปร่างที่สวยงาม ปากก็จะ เห็นไหมคะปากจะไม่บานนะคะ เนี่ย ตัวเนี้ย ที่พ่อทำเสร็จเนี่ย ปากก็จะสวย นะปากจะสวย นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สานลายขัดนะคะลายขัด ธรรมดา เสร็จแล้วก็จะทำรวงนะคะทำรวงที่จับแล้วก็ ทาสีสแลก นะสีเหลือง นะก็จะสวยนะคะ ลูกค้าก็ชื่นชอบนะคะ ลูกค้าที่ก็ชื่นชอบมากเลยนะคะ เพราะว่า เขาลูกค้าบางท่านก็มารับซื้อที่บ้าน มาที่บ้านเราไม่ต้องไป นำไปขายนะคะ เพราะลูกค้าก็ติดใจ ในคุณภาพนะคุณภาพของตะกร้า ที่พ่อสานนะคะ นอกจากจะใช้สมาธิในการสานนะคะ คุณพ่อก็ใช้แรงนะคะ ใช้แรงในการกดตอกแต่ละเส้นนะคะ เพื่อให้ตอกจะอัดแน่น ทำให้ตะกร้าของเราแน่นนะคะ แน่นแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ แข็งแรง แน่นหนาถาวรแข็งแรงด้วย คุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ คุณพ่อของคุณครูคำพันธ์ตุลากัน นะท่านมีอายุ 86 ปีนะคะ ท่านยังแข็งแรงแล้วก็ ทำ อาชีพเสริม นะอาชีพสร้างอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้นะเพื่อให้มีรายได้มา ใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ท่านเป็นต้นแบบที่ดีในการ ดำรงตนนะคะ กินอยู่แบบพอเพียงนะคะ คุณพ่อสอนเสมอว่าให้มีความ พอเพียงนะคะ ประหยัดอดออม ใช้จ่ายก็ให้พอเพียงนะคะ อาชีพทุกอาชีพที่อยู่ใน ชุมชนของเรานะคะ ก็สามารถที่จะ ทำได้หลายอาชีพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ จักสาน ไม้ไผ่ การปลูกผักสวนครัว การเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไข่ นะก็สามารถที่จะทำได้ นะก็จะเป็นลุงภาพนะคะ เข็นหญ้าไปให้วัวนะคะ คุณลุงสุภาพสีมาชัย นะครอบครัวของเรามีอาชีพหลายอย่างนะคะ ดำรงชีวิตแบบพอเพียงมีการ เลี้ยงวัวด้วยนะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ไข่ นะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ไข่ เดี๋ยวจะ นำ FC ไปดู คอกไก่นะคอกไก่ แล้วก็คอกวัวด้วยนะคะ พ่อคะเงยหน้าขึ้นมานิดนึงค่ะ พ่อคะเงยหน้าขึ้นมาหน่อยค่ะ พ่อคะ เงยหน้าขึ้นมายิ้มหน่อย เอายิ้มหน่อยสู้ๆพ่อสู้ๆแบบนี้สู้ๆสู้ๆสู้ เออโอเคค่ะ คุณพ่อบอกว่าสู้ๆก็ต้องขอบคุณ FC เป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้ ความ สนับสนุนนะคะ ที่ เข้ามาเยี่ยมชมติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ต้องขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะคะ ด้วยความเคารพยิ่งเลยนะคะ ทุกท่านนะที่เข้ามา ติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปนี้นะเป็นคลิปการ ดำรงชีวิตนะวิถีชีวิตใน ชุมชนของเราในครอบครัวดกนานของเรานะคะ คุณพ่อสานตะกร้านะคะ ซึ่งเป็นต้นแบบในเรื่องของการ อาชีพนะคะอาชีพการจักสานนะคะให้ มีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงนะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์ในท้องถิ่นจากต้นไผ่ ที่นาของเรานะคะ ต้นไผ่ที่นาของเรา ซึ่งมีเยอะมากเลยนะคะ เราก็นำมา แปรรูปนำมาจักสานเป็นตะกร้า นะต้องขอบคุณ FC เป็นอย่างยิ่งนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ พ่อคะ พ่อคะเงยหน้าขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ขอบคุณมากค่ะ